6 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในเช้าวันนี้เรามาสังเกตเห็นคล้ายๆกับรอยกัดของแมงหนวดยาวนะครับ เราจะทำการขูดดูหรือแคะดูตรงรูตรงนี้นะครับ ว่าจะเห็นไข่ของแมงหนวดยาวหรือไม่ ถ้าเห็นก็ถือว่าโอเคใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขูดดูนะครับ วิธีการก็ใช้มีดปลายแหลมนะครับ แทะๆดูเข้าไป ขูดๆดูก่อนมันจะเห็นเป็นรูนะครับ เราก็จะทำการลองแคะหาดูนะครับ ว่าจะเจอไหม ถ้าไม่เจอก็แล้วไปครับ ถ้าเจอเราก็เอาออก ถ้าเอาออกก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ
มันแตกเป็นตัวไปแล้ว
ถ้าไม่มีก็ใช้ยาฉีดมดพ่นเข้าไปเลยนะครับพ่นเข้าไปตรงนี้ เพื่อให้แน่ใจว่านี่อาจจะเป็นแมลงหรือมอดหรืออะไรก็แล้วแต่เราดำเนินการแก้ไขไว้เลยถ้าหากว่าเป็นมอดเจาะนะครับ ปกติมันจะเป็นรูแล้วมีขุยขาวๆอยู่ตรงนี้นั่นคือมอดถ้าหากว่าเรากำจัดมอดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเหลืออยู่อย่างหนึ่งที่อยู่ติดเปลือกนี้ นั่นก็คือเชื้อรานะครับ อาจจะเป็นเชื้อราฟิวซาเรียม ดังนั้นเราก็รักษาทั้งสองอย่างไปเลยนะครับ คือมอดแล้วก็เชื้อรานะครับ นี่ส่วนข้างบนนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็เช็คดูให้ละเอียดว่าใช่หรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าเห็นตัวก็แล้วไปนะครับ เราออกก็จะจบไปขุยอย่างนี้นี่นะครับ ถ้าหากว่าเป็นขุยของการวางไข่ของแมงหนวดยาว เราก็จะเห็นไข่ ถ้าไม่เห็นก็ถือว่าโอเค เราก็จะดำเนินการทาปูนขาวขออภัยครับ ทาปูนแดงร่วมกับน้ำส้มควันไม้ทาไปเลยนะครับก็จะเป็นการอุ่นใจสบายใจนะครับ เพราะว่าถ้ายังไงถูกมอดเจาะเนี่ยยังไงก็จะมีเชื้อราตามติดมาด้วยสำหรับต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นทุเรียนที่มีอายุได้7ปีนะครับ ในปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตอยู่25 ลูกนะครับไอตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงลุ้นเอาใบสองนะครับใบสองเขากำลังที่จะแตกออกมานะครับ ใบหนึ่งนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วกำลังอยู่ในช่วงที่เขียวๆนะครับ เขียวแก่เข้มเมื่อใบหนึ่งเขียวแก่เข้มต่อไปเขาก็จะออกใบสองซึ่งใบสองก็จะใช้เวลาอยู่3เดือนนะครับ ไปสิ้นสุดเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ธันวาก็น่าจะออกดอกนี่ครับคือใบสองน่าจะเริ่มออกมาแล้วปริๆออกมาให้เห็นแล้วครับ สภาพของใบสองแต่ด้านบนด้านยอดน่าจะแตกยอดก่อนนะครับ นี่คือใบสองแต่ว่าขี้เหร่นะครับโอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ